โอเคฮะ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดี
เป็นไงบ้างฮะคนมาใช้วันนี้
โยโห ดีมันทำให้ขายดีขึ้นเยอะนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าจาก ขายฝืดๆจะไม่ฝืดเลยแป๊บเดียวอะ
ครับ
เมื่อวานผมไปขายชั่วโมงเดียวแป๊บเดียวหมดเลย
เนี่ยนะ
เออพอมีโครงการคนละครึ่งไปเร็วมากเลย
ครับ นี่ครับนานๆเจอกันทีประธานตลาด นี่ก็ครึ่งหนึ่ง ว่า หมดซะและ80 บาท
90 บาท ไม่มันไงคะ ดำไม่มันไงคะ อันนี้แสนหนึ่ง
ผลไม้ก็มีคนละครึ่ง
อ้าวโหอันนี้ของแสนเลยเนี่ย อันนี้เลยลูกอะไร มีค่ะ แต่อันนี้อร่อยมาก เอ้าชิมได้นะชิมได้
โอ้ อันนี้มีกล้วยหอมบ้านอาจารย์มาด้วย เห็นการสแกนแล้วน่าจะมีคนละครึ่งด้วย หวีย้ายใหญ่
ครับผม อ้าวสแกนนี่เหรอ
ใช่
สแกนไหม
สวัสดีครับนี่ก็วังทอง วังทองก็มีคนละครึ่ง
ค่ะมีคนละครึ่ง
สวัสดีครับ วังจันทร์หนาวหรือยัง
โอเคค่ะ การตอบรับดีมากเลย
คนละครึ่ง
ใช่ค่ะ คนละครึ่ง
การตอบรับดีมากเลย
ใช่ค่ะเพราะส่วนมากลูกค้าเขาจะใช้สิทธิ์และส่วนมากดีกว่าเป็นเงินสด
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าฮะ
อ่า ยอดขายเราเพิ่มไหม
เพิ่มค่ะ เพิ่มจากคนละครึ่งนะ
อ่าฮะ
ปกติเงินสดก็ปกติอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เพิ่มคนละครึ่งเข้ามาอีก
อ๋อ เขาสั่งลูกก็10 บาท ซื้อครึ่งหนึ่งก็10 บาท แล่ม
ครับ
มีครึ่งเดียวด้วย
มีคนละครึ่งด้วยครับ
เอาโอ้โห งั้นเอาครึ่งถุงได้ไหม
มาเลยฮะ ได้ฮะครึ่งถุงก็ได้ฮะ15 บาท
แข่งพวกกบ
ตลาดรวมใจสั่ง12 ถุง
อ่าฮะ
เดี๋ยวต้องไปส่งเลยค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคนละครึ่งในคนซื้อเยอะขึ้นไหม
เยอะขึ้นค่ะ ใจ ข้าวจากกรมวิราม
ข้าวจากกลุ่มวิลาม
ค่ะประกวดได้4 ดาวนะคะ
ครับโอ้ เอ๊ะร้านนี้ จ่ายครึ่งเดียวได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ได้เหรอ
เพิ่งทำวันนี้ยังไม่เสร็จอ่ะ
ยังไม่เสร็จ
ได้วันนี้แหละ
ได้วันนี้แต่ยังวันนี้ยังใช้ไม่ได้
ได้ยัง
อ่า จ่ายครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
จะถึง 9,000
อ่า อันนี้คนเริ่มมาใช้เยอะหรือยังใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนี่ย
เยอะเยอะครับวันนี้เยอะ
วันนี้เงินสดแทบไม่มีเลยคนละครึ่งทั้งนั้นเลยพี่
เลยฮะ
ใช่
อ่าฮะ
พอเขา แต่ก็ดีนะ
ครับ
ขอสักปีอะ
ขอปีหนึ่ง ตาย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 
ลูกค้าเริ่มเยอะเริ่ม เพราะว่าเขามาสแกนคนละครึ่งลูกค้าเยอะมาก
ครับอ่าฮะ
เริ่มตอนนี้เราก็ชาวนาก็เริ่มขยับตัวเพราะว่าชาวนามีคนละครึ่ง
ครับ
การขายข้าวก็ อย่างสมมติเราขายได้ 5,000แล้วก็เพิ่มอีก 5,000 เป็น 10,000 ได้
อ่าฮะ อ้าวมาอุดหนุนกันได้ครับทุกเช้าวันศุกร์